สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเกมกินสมองครับเดี๋ยวมาสอนเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้มีอะไรให้เราเล่นหลายอย่างมากเลยครับทุกคนเอ๋ยนะครับนี่แล้วก็ตอนนี้ครับผมกำลังทำอีเวนต์อยู่นะครับอยู่ในประตูราคา1ล้านนะทุกคนตรงนั้นแหละนะครับถ้าเราซื้อประตูเราจะมาที่ map นี้ได้ครับแล้วก็ไปหาพวกสมองนะครับมาใส่นะครับถ้าใครหาไม่เจอก็พิมพ์ชื่อของสมองเอามาวางใส่เลยครับแล้วเราก็จะได้การ์ดมาตรฐานสดใสมานะครับมันแปลไทยมาแบบนั้นครับแล้วก็เอามาสุ่มอีกทีหนึ่งครับทุกคนนะแล้วก็จะได้การ์ดสุ่มมานะครับแบบนี้เลยครับไออีเวนต์นี้ครับมีเรื่อยๆเลยนะครับนี่ไม่ต้องห่วงนะแล้วก็ ไอพวกสมองนะ ไม่ต้อง กังวลว่าจะหาไม่ได้นะเพราะว่าหาง่ายนะถือว่าหาง่ายครับเป็นตัวแบบ standard เลยก็ว่าได้ครับทุกคนนะนี่เลยผมมาทีเดียวก็ได้หมดเลยนะครับนี่แล้วก็การ์ดพวกนี้เอาไปใส่ที่ฐานของเราครับทุกคนนะก่อนที่จะไปใส่ที่ฐานครับแนะนำอีกนิดนึงแล้วกันนะครับมันจะมีเครื่องหนึ่งเครื่องอยู่ตรงนี้ครับเครื่องตรงนี้ก็คือเอาพวกพืชครับที่เราปลูกแล้วนะครับเอามาใส่เครื่องนี้ครับจำนวน5อันนะครับนี่พอเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะได้ XP มาทุกคนเลยแต่ประเด็นคือ เอา XP มาทำไมวะ <laughs> หรืออาจเป็นไปได้ว่า XP พวกนี้มันเอาไปใส่พืชของเราที่กำลัง โจมตีอยู่หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะก็ลองทำดูครับมันก็เป็นพืชที่เราไม่ใช้นั่นแหละนะครับหรือว่ามัน damage น้อยเนาะส่วนนี้ก็คือเครื่องผสมครับทุกคนนะผสมพืชรวมกับสมองครับแต่ประเด็นก็คือเครื่องนี้โคตรยากเลยครับทุกคนนะเราต้องหาไอ้พวกสมองมาให้มันตรงกับพืชด้วยครับประเด็นก็คือสมองนะผมหาไม่ได้สักตัวเลยครับทุกคนนะแล้วมันก็ไม่ได้บอกชื่อนะครับว่ามันชื่ออะไรครับก็เลยหายากครับ แล้วก็ไอ้การ์ดเมื่อกี้ครับที่เราได้มาทุกคนเอามาใส่ตรงนี้แหละนะครับนี่ เอามาใส่ด้านขวามือตรงนี้ครับนี่ก็สวมใส่ปกติเลยครับแล้วก็การ์ดแต่ละใบนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปครับทุกคนนะแล้วก็อ่านก่อนนะก่อนที่จะวางครับเพราะว่า การ์ดบางอันนี่ก็โคตรกากครับบอกเลยนะครับไม่ดีนั่นแหละนะครับแล้วก็จำนวนการ์ดที่จะใส่ได้ครับขึ้นอยู่กับการเกิดใหม่ของเรานะครับถ้าเรายิ่งเกิดใหม่เยอะนะครับสูงสุด5ครั้งเนาะเราก็ จะยิ่งใส่การ์ดได้จำนวนนั้นเองครับนี่ก็คือผมเกิดใหม่ มา3ครั้งแล้วนี่ครับการเกิดใหม่ก็คือการ reset เงินทุกบาททุกสตังค์กันเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะแต่ว่าเราก็จะได้ไอ้พวก สมองนะ พวกสมองแล้วก็เกมที่มันสนุกขึ้นนะครับราคาของสมอง damage ต่างๆมันก็จะโหดขึ้นนั่นเองครับทุกคนเอ๋ยนี่ก็ลองมาเล่นกันดูนะและต่อไปครับเดี๋ยวแนะนำวิธีการ ทำให้ไอ้พวกสมองนะหรือว่าเช็คสมองเฮ้ยไม่ใช่สิขอโทษด้วย ไอ้พวกพืชของเรานะครับมาดูกันว่าเช็คดูนะครับว่าตัวไหน damage เท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปหลอมเอา XP เมื่อกี้เนาะนี่ไงแล้วก็เมาส์ไปชี้แค่นั้นแหละครับทุกคนนะมันจะมีค่า DPS นะครับค่า DPS นี่ก็ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า มันจะตรงอยู่ตรงเสมอทุกคนเหมือนไอ้พืชของเรามันมีการสุ่มด้วยนะขึ้นขึ้นลงลงนะครับทุกคนนะนี่เลย แล้วก็เอาพืชของเราครับมาปลูกนะครับนี่มันเหมือนมันมีค่าความอ่อนแรงอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนนะก็ลองเล่นกันดูนะถ้าจะดู damage นะก็แค่เอาเมาส์ไปชี้ครับทุกคนแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็มีอีกนิดนึงครับนี่เลยโอ้โห damage 500กว่าครับผมคิดยังไงก็ไม่รู้นะครับเอาไปแลกกับเงินเฉยเลย <laughs> แต่ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ชอบไอ้ตัว ฟักทองยักษ์ตัวนี้อยู่แล้วครับเหตุผลเพราะว่า มันบัง map ผมเนี่ยประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันมีตัว เพราะว่ามีตัวพืชเล็กๆเนี่ยที่มัน damage 600กว่าก็ยังมีประมาณนั้นแหละครับทุกคนนะผมก็ได้การแลกของมาครับแต่การแลกของนี้ก็ถือว่าคุ้มสำหรับ ผมที่คิดดูนะเพราะว่ามัน ให้เงินวิละ 5,000 นะครับทุกคนนะซึ่งในทีมผมเนี่ย <laughs> ถึงพันแค่ตัวเดียวเองมั้งประมาณนั้นนะครับ 2,000 ตัวหนึ่งนะประมาณนั้นแหละนะครับ ผมมีตังค์อยู่600ล้านครับทุกคนนะโหดจัดเลยนะเดี๋ยวผมจะเกิดใหม่เลยแล้วกันนะครับนี่เพื่อเพิ่มความโหดนะครับกดเลยแล้วกันนะ เอ้า ยังต้องการสมอง สาบเหรอคือยังไงวะอ๋อต้องการไอ้ตัวนี้เหรอ อ้าวแล้วเราจะไปหามันมาจากที่ไหนทุกคน <laughs> ว่าจะเกิดไหมทุกคนดูโธ่อะไรวะ อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโธ่ อ่ะ งั้นต้องรอให้มันตีได้นะมั้งแต่ประเด็นก็คือ ไอ้ตัวรับเนี่ยมันหายากเอาเรื่องดูหน่อยนี่ การเกิดใหม่ต้องหาตัวนี้เหรอมันหน้าตายังไงเนี่ย ข้างล่างเหลืองๆบานาน่าไม่ใช่ dolphin เนาะตัวคล้ายๆโลมาว่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยนี่ไงโลมาตัวนี้ป่ะ ไม่น่าใช่เนาะ มันจะมีฐานเหลืองๆด้วยนะครับ นี่ไง ไม่น่าใช่เนาะนี่ ฐานมันจะเหลืองๆนะโอเคเดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวค่อยไปตีมันแล้วกันเนาะแต่ว่าน่าจะออกมายากละมั้งนะครับนี่ส่วน พืชนี่ก็น่าจะเติมไม่ได้แล้วมั้งนี่ไงเฮ้ย5 ล้านมันทุกคนซื้อได้ว่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะสามารถวางลงได้ไหมเนี่ย <laughs> กระเป๋าอยู่ตรงนี้ว่ะ ไม่เล่นหลายวันก็จะเบอร์หน่อยเอ้า พืชที่ซื้อมาไปไหนอ๋อเป็นเมล็ดพันธุ์โถตกใจหมด เดี๋ยวทุกคนวางไว้ตรงนี้เลย ฮึบ เอ้าไม่สามารถปลูกได้เหรอครบแล้ว35เหรอ นี่แต่ว่าเราอย่าตกใจไปครับทุกคนนะเราก็ใช้ไอ้นี่นี่ใช้พลั่วนะครับขุดอะไรสักอย่างออกนะครับ ขุดอะไรดีทุกคนขุดไอ้ตัวนี้แล้วกัน ใช่ขุดแล้ว ขุดออกเยอะๆเลยแล้วกันนะขุดออกก่อน เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ใหม่ นี่ ขุดไปเลยครับทุกคนอย่าไปคิดมากนี่ตังเราเยอะ ไอ้ตัวนี้น่าจะโหดนะเก็บไว้แล้วกัน แล้วก็ เอามาใส่นี่กดผิดอีกแล้ว เมล็ดพืช และไอ้ตัวเมื่อกี้มันคือตัวอะไรวะตัวนี้ป่ะ มันบังทุกคนดูดิมันมองไม่เห็นว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อตัวนี้เหรอไม่ใช่ดูใหม่ดูใหม่กดผิดอีกแล้ว <laughs> มันคือตัวไหนเนี่ยพืชอ่ะสับปะรดมะเขือยาว สับปะรดเปล่าวะเดี๋ยวนะ อ้าว ตัวไหนทุกคนที่ผมซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกันนะอ๋อนี่ไงตัวนี้โธ่จะบ้าตายเอาวางไว้ตรงกลางแล้วกันนี่ ดอกทานตะวันเหรอ ก็น่าสนใจเรื่องเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าซื้ออะไรอีกได้บ้างเนี่ย เมล็ดมังกรเหรอถ้างั้นก็เอาตัวซีดนี้ออกเนาะนี่เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาจัดการแปลนเราหน่อยแล้วกันนะจนกว่าไอ้ดอลฟินอะไรสักอย่างน่าจะออกมาได้เนาะ ในที่สุดผมก็เอาไอ้ ฟักทองออกจนได้ทุกคนนะ ฟักทองนี่มันบังเนาะบังทุกคน นี่เอาออกก่อนเอาออกก่อนไอ้ตัวเนี้ย นี่เอากดมั่วแล้วอ่ะล้างแปลนผักใหม่แล้วกันนะ นี่ โอเค แต่ข้อเสียของการวางใหม่นี่ก็คือมันต้องรอคูลดาวน์เนาะมันก็จะนานหน่อยนะ มายังวะไอ้ ตัวดอลฟินเนี่ยโชคลาภอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง hotspot ที่นี่เหรอนี่ไง อ๋อนี่ไงมันจะออกมาในอีกอ๋อนี่ไงได้แล้วนี่ทุกคนเอาได้มายังไงวะงงเลยอ่ะกดเกิดใหม่แม่งเลย <laughs> แต่ประเด็นคือทุกอย่างจะหายไปเนาะตัวต่อไปก็คือตัวอะไรวะนี่ มองไม่ออกเหมือนกันวะทุกคนแป๊บนึงนะ ตัวอะไรวะ <laughs> ตัวอะไรวะทุกคนมองไม่ออกเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ตอนนี้เรา reset ใหม่ทุกอย่างแล้วครับทุกคนนะ reset ใหม่แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นวะทุกคน ก็เงียบๆนะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ งงว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเก็บตังค์ก่อนครับทุกคนนี่ไป อ๋อมันจะรีเงินใหม่เหรอนี่ไงอ๋อตอนนี้ผมมี4ล้านว่ะเมื่อกี้มี600กว่าล้านทุกคนจะบ้าตาย เงินเราหายไปหมดเลยในพริบตาเดียวขนาดนั้นเชียว นี่ไงมี5ล้านนี่ตอนนี้ตัวนี้15ล้านโอ้น่าจะมาซื้อไอ้นี่ก่อนนะโถพลาดแล้วกู <laughs> ต้องมาฟาร์มใหม่เลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูดิมีอะไรให้ซื้อบ้างซื้อแต่ของโหดๆเลยแล้วกันนะ เมล็ดมังกรเหรอเมล็ดทานตะวันนะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราปลูกแต่ของโหดๆนะทุกคนนะ กระเป๋าเมล็ดพืชเมล็ดทานตะวันใช่ไหมที่มันโหดๆเนี่ย นี่มันไม่ปิดประตูนี่ให้วะ นี่ทานตะวันทานตะวันเอาไว้ข้างหน้าเลย นี่ 1 2อ่ะโอเค แล้วก็อะไรอีกบ้างเนี่ยนะ มีอะไรอีกบ้างเนี่ย ฟักทองมหากาพย์อ่ะ ใส่ฟักทองไหม ไม่แน่ใจว่าเต็มแล้วหรือยังนะฟักทองเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ ตีมันก่อน นี่ตัวนี้อาจจะโหด อ๋อทุกคนไม่ต้องตกใจว่าไอ้ตัวแปลกๆมันน่าจะออกมาอีก มันน่าจะออกมาอีก500ตัวใช่ไหมชื่อเดียวกันบอกว่าดูก่อนเกิดใหม่ อ๋อไม่ใช่เนี่ยมิสตี้เหรอ ตัวอะไรไม่รู้ว่ะ แต่ดูเหมือนว่า หลังจากที่เรากดเกิดใหม่แล้วนะครับทุกคนนะเหมือนไอ้พวกนี้ไอ้พวกสมองเนี่ยมันเดินออกมาเร็วขึ้นว่ะเฮ้ยเออว่ะ มันเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมนะนี่ ไปไหนหนุ่มเอ้า จะทำอะไรนี่ก็จะขายของอย่างเดียวเลยเกมเนี้ย เดี๋ยวเราต้องวางต้นไม้ใหม่ก่อนนะทุกคนนะใจเย็นนะแป๊บหนึ่ง <laughs> ปุ่มนี้มันไม่ค่อยคล่องมือเท่าไหร่วะโชคลางใน10 นาทีเหรอ อ่ะ เมล็ดอะไรเนี่ยเมล็ดฟักทองอ่ะ แต่ผมสงสัยตรงนี้ว่ามันให้รวมเมล็ดนะเดี๋ยวมาดูกัน หรือว่าเราต้องจับพืชมาวะ ไม่แน่ใจนะทุกคนนะนี่มันเล่นยังไงตัวเนี้ย <laughs> ไอ้กล่องนี้ผสมรวมพืชและสมองเข้าด้วยกันเหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทำยังไงนะ สมมติว่าเรามีมะระใช่ไหม มีมะระหนึ่งอันวางได้ไหม สวมใส่ต้นไม้เพื่อสิ่งนี้เหรอ สวมใส่ต้นไม้เพื่อสิ่งนี้ ยังไงวะงง <laughs> กูละงงกับพวกเมืองเล่นยังไงเนี่ยหรืออาจจะต้อง เอาออกมาก่อนเหรอเดี๋ยวนะ มันก็มองตัวเองไม่ได้ไอ้บ้า นี่ไงได้ไหม มันก็เป็นเมล็ดเลยบ่เฮ้ยที่เราขุดออกมานะ ช่างมันเถอะทุกคนไปเล่นปกติดีกว่า <laughs> เล่นแล้วงง นี่เอาเข้าให้ มีเมล็ดอะไรไหมนะคอตัสเหรอ คอตัสก็คือไอ้เขียวๆป่าวะ อ๋อนี่ไงถ้าเรามีไอ้คอตัสอ่ะไปดูดิ เอาคอตัส นะ แล้วก็กดกระเป๋าอ๋อต้องกดพืชโธ่ทุกคนผมกดผิดเมื่อกี้อ่ะโอเค เรามีตัวนี้ใช่ไหมนี่ไงมาวาง นี่ไง อ๋อแล้วก็หายตัวนี้มาเหรอ อ๋อต้องตัวนี้เท่านั้นเหรอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเรามีตัวนี้เนี่ย <laughs> แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน ประเด็นก็คือเรามองไม่ได้นะไอ้บ้าเอ้ยแล้วกูจะเห็นได้ไงเนี่ยว่า เราใส่ตัวไหนอยู่ตอนเนี้ย หรือว่าเราอาจจะต้องทำแบบนี้ทุกคนเราอาจจะต้องกด E เลย วางสมองอ๋อก็คือแสดงว่าเราไม่มีใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ นะน่าจะใช่ อ่ะ งั้นเราลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูเผื่อผมมีพืช คอตัสนะสมมติว่าไอ้ตัวคอตัสนะ ไอ้ตัวคอตัสต้องการไอ้เด็กน้อยตรงนี้เหรอ ไอ้เด็กตัวน้อยตรงนี้เหมือนจะเคยเห็นอยู่นะ โอ้แต่ผมไม่มีอ๋อทุกคนอ่ะโอเคมีตัวไหนบ้าง พืชสับปะรดล่ะ สับปะรดเอาแล้วใช่ไหม ฟักทองอ่ะฟักทองดิ ฟักทองต้องการตัวไหนตัวม่วง หมูม่วงเหรออ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามหาหมูม่วงนะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ไอเด็กกับหมูม่วงนะทุกคนนะแล้วเราจะหามันได้ไงเนี่ย <laughs> นี่ไงตัวแปลกๆ ตีเขาให้ตีเขาให้ นี่ การเกิดใหม่มันช่วยอะไรไหมเนี่ย การเกิดใหม่ทำให้เงินเราหายหมดป่ะทุกคน <laughs> อ่ะตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ย ร้านค้าต้นไม้ของคุณกำลังจัดการสินค้าใหม่ว่ามีของมาขายใหม่เหรอ ไม่มีนี่มีแต่เม็ดทานตะวันเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย แล้วปลูกทานตะวันได้ไหมเนี่ยดูก่อนนะ <laughs> คลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะทุกคนนะขอไปด้วย <laughs> นี่ขนาดเปิดกระเป๋ายังไม่ชินเลยดูดิ ฟักทอง ฟักทองอ่ะ หมดแล้วเหรอเมล็ดฟักทองพืช เรามีแล้วคอตัสสับปะรด เราขายได้ป่าวะเนี่ยพวกเนี้ย ไม่ได้อ่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คไอตัวพวกนี้ก่อนนะมีเท่าไหร่บ้างเนี่ย ถ้าไม่มีแต่ตัวกากๆออกมาวะเนี่ยดูดิ400กว่าบาทเอง ปกติมันต้องเป็นพันเนาะถึงจะเอาไปวางได้300กว่าบาท อันนี้ผมมีล่าสุดก็คือ600นะก็ต้องเกิน600นะ เดี๋ยวมาดูครับว่ามีไหมตัวที่เกิน600ต่อวินาที ไม่มีเลยอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเฮ้ย ว่าเมล็ดเนี่ย damage คอตัส600นี่ไง652บาท อ่ะ มีไหมมี652บาท นี่ไงตัวนี้400กว่าบาทเองทุกคน อ่ะโอเคได้ละนี่สลับกันเยอะ <laughs> อันน้อยที่สุดก็คือ575โอเค575อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย575คือฟักทองนี่เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่คือ damage อ๋อนี่ไง damage 700ผมดูจากตรงนี้ทุกคนนะ ประเด็นก็คือมันรกว่ะทุกคน <laughs> มันรกนะก็เลยไม่อยากวางเท่าไหร่นะ700 damage ก็จริงเนี่ยมันรกนะ <laughs> ดูดิอะไรวันนี้ มันตัวใหญ่เกินอะไรเงี้ย นี่ไงตัวนี้ทำไม มันมีสายลุงวะตีหน่อยดูดิตีไม่ติดตีไม่ตายเนี่ย มันเหมือนเป็นการสุ่มเปล่าวะ เลเวล1อ๋อมันต้องตีไปเรื่อยเพื่อเพิ่มเลเวล damage 506 99 damage 51เองไอ้ตัวนี้อันนี้ damage 600เลยนะมะเขือกระป๋องอะไรเนี่ย อันนี้25เองเหรอทำไมกากจังวะ อ๋อนี่ไงทุกคนโอ้ผมรู้แล้ววิธีเล่น <laughs> เดี๋ยวเราจะมาจัดการกันครับทุกคนนะคลิปนี้ก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะ50 25ข้อเสียของมันก็คือมันจะเลื่อนนะ นี่ไงตัวนี้ 1,000 กว่าต่อวินาทีเหรอตัวนี้ 1,000 1,200นะครับนี่ไงเรียกกับไอ้หมูตัวนี้เลย โอเค นี้เราก็หาตังค์ได้เรื่อยๆแล้ว 1,200 200 400 วันนี่ไง ไม่ได้ต้อง600ขึ้น 199ปึ๊บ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  หมดแล้วมั้งดูทรง ไอ้ตัวนี้ถูกอันนี้ตัวนี้หายากก็จริง แล้วต้องหาตัวนะค้นหานี่เนาะ เราอาจจะไม่ต้องขายก็ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็ราคาไม่ได้แพงนะ เนาะก็เป็นได้เนาะ เอามันมา เก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะ นี่ อันนี้อะไรเนี่ย Battle ตัวนี้เหรอ Battle ดูดิ ได้ไหมเฮ้ยนี่ไงตัวนี้มาแล้วพวกนี้มาแล้ว นี่ไงนี่ไง แล้วมันจะตายตอนไหนเนี่ย ทำไมพวกนี้ไม่ทำอะไรมันเลยอ่ะ นี่ไงโอเคเอาละ โอเคตีช่วยตีช่วยทุกคน อย่างน้อยมันก็ตายตรงนี้ว่ะ เฮ้ย มันเดินมาติดพวกเราทุกคนนี่ไงตัวใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันทำลายพืชเราด้วยทุกคนเดี๋ยวก่อนนะ ไอ้พวกชั่วพวกนี้มันทำลายพืชผมด้วยว่ะ เอาเฮ้ยกูไปเอามันมาทำไมเนี่ย <laughs> เอาอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยมันทำลายพืชผลผมด้วยวะเฮ้ย อะไรของมึงเนี่ยพวกเนี้ย ตีมันก่อนแล้วกันนะเฮ้ย จริงด้วยวะทุกคนอ่ะมันมาทำลายพืชผลกูไอ้บ้า <laughs> อะไรกันเนี่ย เฮ้ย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  พืชเราจะไม่หมดนะเนี่ยมันจะไม่ได้รีใหม่หมดเลยเลยวะ <laughs> นี่ไง ไอ้ยางนี่คืออะไรเนี่ย งานเข้าแล้วทุกคน <laughs> อะไรวะอยู่ดีแม่งก็มาถล่มพวกเราหมดเลย fail อ่ะนี่ไง fail ก็น่าจะ fail เลยนะ อ๋อแต่ได้ตังค์มา4 ล้านอยู่นะ <laughs> มันแล้วมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยที่พืชเราพังหมดเลยเนี่ยโธ่จะบ้าตาย เอาใหม่อีกแล้วเหรอไม่กูไม่ได้เปิดวอลพวกมึงเลยอ๋อเปิดวอลได้อีก15 นาที